มะ ตติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
สาธุบุญด้วยกันนะคะ แม่ๆ ทุกๆ ท่านค่ะ เพิ่งเห็นครั้งแรกนะคะ ว่าพิธีการยกช่อฟ้าเป็นยังไงนะคะ
นะโมตัสสะ
โอ้ ดีใจนะคะ แม่ๆ ค่ะ ที่ได้มามีส่วนร่วมนะคะ เราก็ได้ทำบุญร่วมกันนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
สวัสดีนะคะ คุณแม่ค่ะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ แม่แขพามาอัปเดตนะคะ ชมพิธีการยกช่อฟ้านะคะ เพราะเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
ตามภาพเลยนะคะ แม่ๆ ค่ะ มาร่วมสาธุบุญด้วยกันนะคะ
สรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
ตามภาพเลยนะคะ แม่ๆ ค่ะ แล้วค่อยคุยกันเนาะ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
เพราะว่าอยู่ในช่วงพิธีการนะคะ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
แม่แขค่ะ คุณแม่ค่ะ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
แม่แขก็เพิ่งเห็นนะคะ ว่าครั้งแรกนะคะ ว่ายกช่อฟ้าเป็นยังไง
ตติยัมปิ
ส่วนมากก็จะไปทำบุญโบสถ์เขาเสร็จแล้ว เราก็ไปฝัง
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ช่อฟ้าเพิ่งเห็นครั้งแรกเลยนะคะ
อามะ ภันเต
ปาณาติปาตา
ตามภาพเลยนะคะ แม่ๆ ค่ะ ตามภาพเลยนะคะ เจ้าภาพใหญ่
ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมา
ขอบคุณนะคะแม่ๆ ค่ะ ที่เข้ามาร่วมรับชมด้วยกันนะคะ จะได้เห็นกับตา
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปะทานิ สีเลนะสุคะติงยันติ สีเลนะโภคะสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
สวัสดีค่ะ
อิมานิปัญจสิกขาปะทานิ สมาธิยามิ
มาร่วมสาธุบุญด้วยกันนะคะ
อิมานิปัญจสิกขาปะทานิ สมาธิยามิ ตติยัมปิ อิมานิปัญจสิกขาปะทานิ สมาธิยามิ กับการไหว้พระรับศีลจบแล้วนะครับลำดับต่อไปกราบนิมนต์พระเดชพระคุณพระครูสิริพรหมสอนประธานฝ่ายสงฆ์เจ้าคณะอำเภอท่าตูมได้ยืนตรงหน้าบายศรี
สาธุเลยมีช้างมาแล้วก็ เจ้าภาพก็นั่งช้างนะคะ
ขอเรียนเชิญ เจ้าภาพเจ้าศรัทธาทุกคณะ ประกอบไปด้วยคณะจากจังหวัดนครปฐม
สวัสดีจ้าน้องอิงอิงนะคะทักทายกันได้นะคะแม่แม่ค่ะ
เยิน นะครับ ถือได้
ขอแอบดูแล้วกันค่ะนะคะ พามาอัปเดตนะคะให้แม่แม่ได้เห็นกันแม่แขก็เพิ่งมาเห็นนะคะ
กับพระธิการอดิศักดิ์อัควังโสเจ้าวาดวัดแจ้งสว่างบ้านตะกลางนายศิลาสุขศรีนางณัฐสุดาจงใจงามนางสุขจงใจงามนายบุตรดาเพชรกล้านายสมยศแสนดีนายทิ้งนายทินสุขจิต
เพิ่งได้รับรู้นะคะ ก็สาธุบุญนะคะด้วยกันนะคะทุกท่านค่ะ
นายถอย สารงามแม่ตุยจงใจงามนายสนสารงามนายสิงห์นางวันเพ็ญทองโท
ถึงการนั่นเนี่ยนะคะจะเอา
ออกไปทุกท่านไปถือได้
ช้างนะคะ
เพื่อที่จะประกอบพิธีนะครับ ถ้ามีกลองมีคนประจำหอกลองหอระฆังนะครับเมื่อพระสงฆ์ทางนั้นเจริญชัยมงคลคาถาก็ลั่นคล้องกลองระฆัง
แม่
ปล่อยเวลายกนี่ปล่อยสายสิญจน์เลยเด้ออย่าไปดึงไว้
ขอพาแม่แม่ดูนะ
แล้วก็ไอ้ผ้าป่าก็ลอยฟ้ากลับไปพร้อมช่อฟ้าเลยเด้อ
เตรียมแล้วนะคะแม่แม่ค่ะ เตรียมแล้วนะคะ เมื่อย เดี๋ยว
พร้อมแล้วบอกนะโฆษก
เอาพอกัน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 
เอาจ้าขอบคุณหลายๆ
โอ้สามลาก่อน
เอาไปให้ครึ่งๆไหม เอาไปพร้อมๆกัน
สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีแม่สุนะคะแม่อุ
เอาด้านหน้าถ้าพร้อมให้สัญญาณนะครับ
มาดูด้วยกันนะคะพิธีการนะคะทางสวยเขาทำยังไงเนาะ
โอ้โหสามลา
จะไม่เหมือนนะคะถิ่นอื่นนะคะ <laughs> แม่แขก็เพิ่งเห็นนะคะสวัสดี
กรกฎโหสามลาเป็นไหม
เอาพร้อมยัง
จ้านะคะ
จะได้โหโหโหพร้อมกันเด้อเอาไหนพี่น้องเราเข้าไปเข้าไปหมุนจีเด้อ
เตรียมขึ้นแล้วนะคะเตรียมแล้วนะคะ เตรียมเลยนะคะ
เอาหมุนจีหมุนจี
เตรียมแล้วนะคะ
ยกช่อฟ้าด้วยกันเด้อ
ใกล้แล้วนะคะใกล้แล้วนะคะ
เอาเคเนอนะเคเนอเยอะๆนะ เร็ว เคเนอเยอะๆโอ้เนาะ
เอาพร้อมยัง อ่ะ
เทียนโตโพ
จุดธูปจุดอะไรไปเล
ธิยามุเลสักยานัง
ยโอ้ โห
สาธุบุญด้วยกันนะคะ
วันโต โอยา
โอ้
จิกยมังคะเลอปราจิตาปัง สีเสปตวิโปคาเลอภิเสเก
เอาดันของตีกลองลั่นระฆังไป
สัพพพุทธานังอาคาปโตปโมตติสุ
หมุนไปหมุนไปวงล้อหมุนไป
ไปแล้วนะคะไปแล
สุมังคลัง้สุปภาตังสุ
วนะคะ ไปแล้วนะคะ
ติตังสุขโนสุโม
สาธุบุญเลยนะคะสาธุบุญ
โตจะสุเยตังพระ
นะคะ
Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ
อธิษฐานเด้อ ให้ชีวิตเราสูงขึ้น รุ่งเรืองร่ำรวย รุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาล
Te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle
สาธุด้วยกันนะคะ อธิษฐานด้วยกันนะคะแม่ๆ ค่ะ
Tano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu
ลั่นฆ้อง
maṅgale
ตีระฆัง มีใครอยู่หอระฆัง
Pallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ
ขอให้ชีวิตก้าวหน้า
suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ
kāyakammaṃ
vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ
paṇidhī
te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
สาธุ โอ้ พระอาทิตย์สาดส่องแสงสว่าง
สาธุนะคะ
ส่องกลดด้วยหรือเปล่า โอ้ ถึงยอดแล้ว ถึงเส้นชัย โอ้ ฮิโฮ ฮิโฮ โอ้
ยอดเลย
ฮิโฮ ฮิโฮ โอ้ ฮิโฮ ฮิโฮ โฮ โฮ ว้าว สุดยอด สุดยอด ขอให้ชีวิตท่านรุ่งเรืองร่ำรวย วันที่ 1 ถูกหวยทุกคน ทุกคน ทุกคน ชีวิตอย่าได้ตกต่ำ ที่ผ่านมาให้มันผ่านไป ต่อแต่นี้ไปขอให้รุ่งเรือง ขอให้รุ่งโรจน์ ขอให้โชติช่วง ขอให้ชัชวาล
ให้ปล่อยเลย แล้วก็
อ้าว ทยอยปล่อยได้เลย ปล่อยได้เลย ปลอเจ้า ปลอเจ้า จำนวนแล้ว อ้าว ปล่อยได้แล้วกลับไปนั่งที่เดิม จะได้ถวาย
เอาหันหน้า เอาเก้าอี้หันหน้ามาหาพระ
หันหน้าหาพระเด้อ บัดที่นี่เด้อ วิมัดอีกเวยมอม เดี๋ยวเนี่ย วิก็ใส่มอม ตั้งดูดู อ้าว วิมัดจีบวยมอมซะแน่ อ้าว ขอเชิญเจ้าภาพทั้ง 13 ท่านที่มีรายชื่อได้มานั่งแถวหน้านะครับ เตรียมถวายปัจจัยแด่พระสงฆ์ ซึ่งในวันนี้ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระครูสิริพรหมสอน เจ้าคณะอำเภอท่าตูม พร้อมด้วยคณะสงฆ์ ซึ่งเป็นองค์เจริญชัยมงคลคาถาประกอบไปด้วย ยังเหลืออีกหนึ่งช่อใช่ไหม ขึ้นไปพร้อมกันเหรอ
ยังอีกช่อหนึ่งนะคะ ยังอีกช่อหนึ่งนะคะ ไอเลยฮะเนาะ โอ้ยเนาะไหม บ้าจัง